Part A Check สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะพาพูดถึงเรื่อง compound nouns กันนะคะ Compound nouns คือคำนามผสมที่เกิดจากการนำสองคำหรือมากกว่ามารวมกันเป็นคำนามใหม่ทำให้มีความหมายใหม่ขึ้นมาค่ะ ซึ่งในวันนี้ compound nouns ของเรามาจากหนังสือข้อที่ 4 หน้าที่ 30 ค่ะ คำแรกก็คือ carbon emissions ซึ่งมีความหมายว่าปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากเครื่องบิน รถยนต์ หรือโรงงาน ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม อาจารย์มีประโยคตัวอย่างจากพาดหัวข่าวค่ะ เขาบอกมาอย่างนี้ค่ะว่าการศึกษาใหม่พบว่าปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกนะคะนิสิตมีการลดน้อยลง 17%เนื่องจากเกิดวิกฤตโควิด -19 ซึ่งนั่นหมายความว่าการเดินทางของเรามีการลดลงรวมทั้งนะคะ โรงงานบางแห่งถูกปิดตัวลงดังนั้นค่ะ ปริมาณของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะลดลงค่ะ คำที่ 2 city center คือใจกลางเมืองหรือศูนย์รวมความทันสมัยต่างๆ พาดหัวข่าวที่ 2 ที่อาจารย์นำมาเสนอนะคะนิสิต Edmonton City Center Shopping Mall finds new owner ห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเอ็ดมันตันประเทศแคนาดานะคะ เขาได้เจ้าของคนใหม่ค่ะ คำที่ 3 container ship เรือขนส่งสินค้า พาดหัวข่าวที่ 3 ค่ะ World's largest container ship arrives in UK for first time เรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดในโลกได้มาถึงสหราชอาณาจักรเป็นครั้งแรก คำที่ 4 fuel cost ค่าน้ำมัน พาดหัวข่าวที่ 3 How can airlines reduce fuel costs? สายการบินจะลดต้นทุนค่าน้ำมันได้อย่างไร คำศัพท์ที่ 5 rush hour ชั่วโมงเร่งด่วนที่ผู้คนเดินทางไปและกลับจากที่ทำงาน หรือช่วงเวลาที่ผู้คนสัญจรมากกว่าช่วงเวลาอื่น พาดหัวข่าวที่เรานำมาเสนอค่ะ The 15 worst cities for rush hour traffic 15 เมืองที่แย่ที่สุดที่เผชิญกับปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน คำศัพท์ที่ 6 speed limit การกำหนดความเร็วที่อนุญาตให้รถแล่นได้ อย่างเช่นในตัวอย่างระดับความเร็วตามป้ายคือ ขับเร็วได้ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พาดหัวข่าวค่ะ Highway speed limit to rise to 120 km per hour ระดับความเร็วบนถนนไฮเวย์จะปรับขึ้นเป็น 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคำศัพท์สุดท้าย traffic jams จราจรติดขัด หรือรถติดตามท้องถนนที่เคลื่อนที่ได้อย่างช้าๆ พาดหัวข่าวค่ะ Bangkok traffic jams among world's worst ปัญหารถติดของกรุงเทพเป็นความเลวร้ายที่สุดในโลก Have a nice day. Bye. สวัสดีค่ะ Part A check.